สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะ ทุกวันอังคารกับดิฉันกนกวรรณมณีแสงสาครค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของเบเกอรี่คาเฟ่นะคะ หลายๆ คนถ้าพอพูดถึงเรื่องของแบรนด์ดังอย่างโอ บอง แปงหรือว่าอุบลพันธ์ที่หลายๆ คนชอบเรียกกันเล่นๆแล้วนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีใครนะคะที่ชื่นชอบขนมปัง ชื่นชอบชากาแฟหรือว่าน้ำผลไม้ต่างๆเนี่ยจะไม่รู้จักแบรนด์นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะทอยจอยค่ะจะขอนำเรื่องราวของกลยุทธ์ทางการตลาดของแบรนด์นี้ที่มีความน่าสนใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่ในปัจจุบันมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย งานนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่า เห็นชื่อว่าเป็นแบรนด์โอ บอง แปงแบบนี้เป็นชื่อแบบสไตล์ฝรั่งเศส แต่จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้ไม่ได้เติบโตมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาโตมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ว่าได้ไอเดียคอนเซปต์ดีๆเนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบรนด์ดังจากสหรัฐอเมริกาอย่างโอ บอง แปงนี้เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจเบเกอรี่คาเฟ่ในปัจจุบัน แล้วก็สร้างธุรกิจให้เติบโตมีถึงหลากหลายสาขา รวมๆแล้วนะคะในปีนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณ 56 สาขาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจของแบรนด์นี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าแบรนด์ดังอย่างโอ บอง แปงนะคะ แบรนด์ดังจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเขามี story หรือว่าเรื่องราวนะคะที่เป็น success story business เนี่ยค่ะมีความน่าสนใจมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะเขาเปิดตัวครั้งแรกค่ะในปี 2540 นะคะ เรียกได้ว่าการเปิดตัวในครั้งนั้นนะคะ ที่อาคารสินธรแถวถนนวิทยุย่านเพลินจิตนะคะ ก็เป็นการเปิดตัวสัปดาห์แรกนะคะก่อนที่รัฐบาลสมัยของบิ๊กจิ๋วนะคะได้ประกาศเป็นในช่วงของวิกฤตฟองสบู่แตก ช่วงนั้นนี่โอ้โหเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็ธุรกิจเจ้าของธุรกิจแบรนด์ดังอย่างโอ บอง แปงนี้นะคะเขาก็กลัวว่าธุรกิจหรือว่า business ของเขาเนี่ยจะก้าวต่อไปไม่ได้ แล้วก็ด้วยราคาของเบเกอรี่เนี่ยนะคะก็อยู่ในระดับที่เป้าหมายของกลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็น A บวกหรือว่าระดับB บวกหรือว่า A ขึ้นไป แล้วก็โชคดีนะคะในการเลือกทำเลของสาขาแรกของโอ บอง แปงเนี่ยก็อยู่ในย่านทำเลธุรกิจ แล้วก็มีลูกค้าชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ 2 ปีให้หลังนะคะ ก็มีการเปิดตัวขยายสาขาขึ้น ในส่วนของห้างสรรพสินค้าอย่างสยาม Discovery ด้วย ตอนนั้นนะคะ ใครที่เป็นวัยรุ่นในยุคนั้นชอบไปเดินห้างสยามสแควร์สยามเซ็นเตอร์ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ หลายๆ คนเห็นชื่อแบรนด์แล้ว ดูแล้วเป็นภาษาฝรั่งเศส ก็เลยเรียกกันเล่นๆว่าเป็นอุบงพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจของแบรนด์นี้ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ แต่ว่าธุรกิจในปัจจุบันของแบรนด์ดังอย่างโอปองแปงเนี่ยนะคะเขาก็ขยายตัวมาถึง 56 สาขา แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดสาขาเพิ่มขึ้นให้เป็น 60 สาขาได้ในปีนี้ด้วย ไปดูกันดีกว่านะคะว่า ไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ดังอย่างโอบองแปงนี้จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะ เห็นทอยจอยค่ะมานั่งอยู่ในร้านเบเกอรี่คาเฟ่เก๋ๆของแบรนด์โอปองแปงอย่างนี้นะคะ วันนี้ค่ะไม้เด็ดการตลาดของเรานะคะ จะมาคุยกับทางผู้บริหารของแบรนด์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนาดิม
ครับ
ถามด้วยค่ะว่าณปัจจุบันนี้ร้านโอปองแปงนี่มีกี่สาขาอะไรยังไงบ้างล่ะคะ
ปัจจุบันนี้56สาขาฮะ
อืม
อย่างมากอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
ภูเก็ตก็มีพัทยาก็มีฮะ
อืม
พัทยามี3สาขาแล้วก็ภูเก็ตมี 2นะฮะแต่ยังมากอยู่ในกรุงเทพอยู่ฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เปิดตัวอยู่คู่กับเมืองไทยมานานแล้วถึง 16 ปีด้วย
16 ปีฮะ16 ปีที่แล้วฮะโอบองแปงสาขาแรกฮะ เปิดที่ตึกสินธรฮะถนนวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงนั้นก็มีปัญหาเศรษฐกิจด้วยฮะในประเทศไทยก็ช่วงอาจจะปี
อืม ค่ะ
2 ปีแรกฮะอาจจะเปิดแค่2สาขา2สาขา3สาขาแล้วก็รอดู เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นไหมตอนนั้นปี
ค่ะ
97 อะไรเนี้ยที่มีปัญหา
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจแต่ทุกวันนี้ก็โอบองแปงก็ผ่านไปเยอะนะฮะตั้งแต่ 16 ปีที่แล้วจนวันนี้นะฮะ
อืม
ก็มีเปลี่ยนแปลงด้วยครับเปลี่ยนแปลงเยอะ
อืม
จนแบบได้ตอนนี้ได้ชื่อเสียงที่แบบคนไทยเข้ามามากขึ้นฮะ
ค่ะ
ต้นๆอาจจะแบบพวกฝรั่งฮะฝรั่งที่อยู่ในประเทศไทยฮะที่ทำงานอยู่ที่นี่ฮะเขาก็ชอบคอนเซปต์นี้มากฮะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีคอนเซปต์ ใกล้เคียงแบบกับโอบองแปงตอนนั้นมีเดลี่ฟรานซ์ด้วยฮะใช่ไหมฮะ
อาค่ะ
แต่โอบองแปงเปิดปุ๊บใช่ไหมฮะฝรั่งก็ชอบมากเพราะว่านมปังทุกอย่างเราทำเองเราทำสดแล้วก็แซนด์วิชก็ทำต่อหน้าลูกค้า
ค่ะ
eventually แบบหลังจากประมาณ เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วฮะเราเริ่มเน้นเรื่องคนไทยมากกว่า ที่เราต้องการให้คนไทยเข้ามาในร้านมากกว่า
อืม ค่ะต้องบอกกับคุณผู้ชมกันด้วยนะคะว่าเห็นคุณนาดิมแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในผู้บริหารที่เคยเข้าไปดูแลในส่วนของแบรนด์ Starbucks มาก่อนแล้วด้วยถึง 6 ปี
ใช่ครับคนแรกครับ
แล้วพ <laughs> อเปลี่ยนผ่านแล้วก็เข้ามาดูแลในส่วนของแบรนด์โอปังแปง ความแตกต่างของแบรนด์ Starbucks ที่หลายๆ คนมองว่าแบบติดตลาดมาก แล้วก็ในส่วนของแบรนด์โอปองแปงณปัจจุบันมีความแตกต่างยังไงกันบ้างคะ
จริงๆStarbucks นะฮะมันเป็นแบรนด์ที่ Strong มากเลยฮะเป็นแบรนด์ที่แบบเขาไม่ได้ขายเฉพาะกาแฟอย่างเดียวเขาขายบรรยากาศด้วย
อืม
เขาขายประสบการณ์แบบเวลาลูกค้าไปนั่งที่ Starbucks มันมี emotion เยอะความรู้สึกฮะ
อืม ค่ะ
นะฮะลูกค้าก็จะรู้สึกดี นะฮะนั่งอยู่ใน Starbucks แล้วก็รู้สึกแบบ พิเศษ
อืม
นะฮะก็อยากจะไปแบบมองคนอื่นหรือให้คนอื่นมามองเราอะไรเนี้ย
ลุคคูล ดูเก๋อะไรอย่างงี้อืม
ดูเก๋ นะฮะ ไปไหนมาไหนก็แบบแบรนด์ก็ strong นะฮะแล้วเขาก็เน้นเรื่องกาแฟเขาก็ expertise ของเขาเรื่องกาแฟ
ค่ะ
ของเรานะฮะ expertise ของเราอยู่ที่เบเกอรี่ฮะเพราะว่าเราอบเบเกอรี่ขนมปังของเราเบเกอรี่ของเราทั้งหมด
อืม
เราทำเองฮะเราไม่ได้ซื้อจากใครเลยฮะ
ค่ะ อืม
นะฮะแล้ว recipe สูตรของแซนด์วิชของสลัดของซุปอะไรนี่มาจากอเมริกาหมดเลยฮะ
อืม
ก็มีบางอย่างที่เราต้องซื้อวัตถุดิบบางอย่างที่เราต้องซื้อจุดเด่นของเราอ่ะแล้วก็ที่แตกต่างที่คนอื่นยังไม่มีฮะก็มีเบเกิล
ค่ะ ค่ะ
เบเกิลที่เป็นขนมปังมันโดนัท
กลมๆใช
กลมๆอ่ะมัน่โดนัทเลย
ค่ะ
มีรูอันนี้ เบเกิลมันมีชื่อเสียงที่นิวยอร์กนะฮะแล้วก็เขาก็แบบจากกรอบๆจากข้างนอกข้างในมันจะเหนียวนุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ทำก็ไม่ง่ายฮะเพราะว่าเบเกิลนะฮะเป็นขนมปังที่ต้องต้มต้มเสร็จแล้วก็ต้องไปอบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เรามีเบเกิลแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งฮะเราไม่มีไขมัน trans fat
อื ม
trans fat ไม่เกี่ยวกับไขมันที่จะอ้วนนะฮะ
ค่ะ
trans fat ที่แบบในทำให้แบบ
ที่สร้างคอเลสเตอรอล
ไม่มีคอเลสเตอรอลฮะที่สร้างคอเลสเตอรอล จะไม่สร้างคอเลสเตอรอลให้สูงขึ้น นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นที่อเมริกาเขาแน่นมากในเรื่องนี้ฮะ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ โอบองแปงก็เน้นอยู่ที่เบเกอรี่แล้วก็มีเครื่องดื่มแต่จริงๆเราขายเครื่องดื่มเยอะนะฮะที่โอบองแปง
ค่ะ <laughs> ก็ในเรื่องของ สินค้าที่มีคุณภาพแล้ว
ครับ
อีกจุดเด่นหนึ่งที่เรียกว่าห้ามไม่ได้เลยสำหรับการทำธุรกิจณปัจจุบันก็คือในเรื่องของทำเล
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เมื่อ 16 ปีที่แล้วเวลาเราเปิดโอบองแปงใหม่ๆนะฮะ จริงๆดีไซน์กับ layout ไม่เหมือนวันนี้ฮะเพราะว่าเขาก็
อืม
follow design ของที่อเมริกาที่อเมริกาเขาเน้นเรื่องแบบเขาต้องการ breakfast lunch ตอนบ่ายก็ให้คนมากินที่นั่งก็ไม่เคยสบายแบบนั่งแบบมันร้านอาหารมัน canteen มันอะไรเนี้ยมานั่งกินเร็วแล้วก็ออกไปเพื่อเขาต้องการให้มีแบบ
ค่ะ
turnover แบบเร็ว
เร็ว
แต่ในประเทศไทยเวลาตอนแรกๆเราเปิดมาอย่างนี้แต่ตอนหลังอ่ะ <coughs> เวลาเราเริ่มแบบเปิดสาขามากขึ้น
ๆค่ะ
เริ่มไปแบบเขาเรียกแบบตอนแรกๆมันต้องไปที่ prime location eventually ต้องไป secondary location ใช่ไหมเราก็ต้องการคนไทยเข้ามามากขึ้น แล้วก็ไป study ไปทำ research คนไทยบอกว่าหรือลูกค้าบอกว่าเออเราชอบขนมปังเราชอบอาหารเราชอบเครื่องดื่มแต่บรรยากาศ
ในร้าน
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะอยากได้ร้านที่แบบอยากรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านเหมือนเป็น
ค่ะ
living room มันอะไรเนี้ยเราก็โอเคได้ feedback อย่างนี้เราก็ไปปรับปรุง
อืม ค่ะ
ไปปรับร้านปุ๊บ ยอดดีขึ้น
อืม
ขึ้นมา 20%เลยครับ
โอ้โฮ
ถึงขนาดนี้
ค่ะ
ถึง 20%ที่ทำให้เราแบบเอ๊ะมองแบบโอเค เราก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศที่เราอยู่ด้วยกับแบรนด์ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องปรับ
ค่ะ
ก็ที่อเมริกาเขาก็ support เขาก็บอกว่าโอเคเพราะว่าเห็นยอดขายดีขึ้นเขาก็ดีใจด้วย
อืม
เพราะว่ายอดขายของเราก็เป็นกำไรของเขาด้วยฮะ
ค่ะ แล้วความแตกต่างในเรื่องของแบรนด์โอปองแปงเองในต่างประเทศนี่คือจะต้องมีการสร้างวัฒนธรรมในแต่ละประเทศด้วยไหมคะ ในการ decorate หรือว่าตกแต่งร้าน
ตอนนี้ ไม่ จริงๆเขาเน้นเขาจะเป็นห่วงเรื่องแบบ brand identity ฮะ brand identity แปลว่าโลโก้หรือสี
อืม ค่ะ ค่ะ
หรืออะไรนี้มันต้องมีบ้างอะที่แบบเวลาเข้าไปในร้าน ถ้าไม่เห็นโลโก้ก็อยากมีความรู้สึกเอออันนี้โอบองแปง
อืมเห็นชัดๆเลยคือ
ใช่ไหมฮะอันนี้สำคัญ
สีเหลืองอุ่นๆนี่คือ
ใช่ อันนี้ก็เป็นสีของโอบองแปงที่เป็นสีเหลืองเขาเรียก
ค่ะ
mustard yellow mustard ฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ สำคัญมาก ที่เป็นสัญลักษณ์ของโอบองแปงเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกโอเค เราไม่จำเป็นที่จะเห็นโลโก้ แต่เรารู้อันนี้เป็นร้าน
ค่ะ
โอบองแปง
ค่ะ
นะฮะ ก็เรื่องดีไซน์ที่ผ่านมา 16 ปีฮะ ตอนนี้ที่เห็นทุกวันนี้เราก็เพิ่มไลฟ์สไตล์
อืม
เราเพิ่มที่นั่งที่แบบเป็นเขาเรียก soft seating เพื่อนั่งแบบสบาย
ค่ะ
แล้วก็แบบไม่ว่าลูกค้าอยากจะมานั่งแบบนานๆ โอเค เราก็ต้องการให้เป็นอย่างนี้
อืม
เพื่อให้ลูกค้ามีความรู้สึกมันเป็นพื้นที่แบบ the third place อะเขาเรียก the third place อะมันที่ Starbucks เขาเรียก the third place ก็เป็นความรู้สึกที่แบบโอเคเรา อยู่มีที่ทำงานมีที่บ้าน แล้วมีพื้นที่โอบองแปงด้วยที่เป็นของเราอะที่ไปเจอกับเพื่อนได้
อืมค่ะ
นี่แหละ
แล้วณปัจจุบันนะคะที่ โอปองแปงเองมีแบรนด์มีสาขาถึง 56 สาขา
56 สาขาฮะ
ในการเลือกที่จะไปเปิดทำเลในแต่ละที่นี่มีการมองในด้านไหนเป็นสิ่งสำคัญไหมคะ กว่าที่จะไปเปิดแต่ละสาขาเนี่ย
พูดอันนี้ process ค่อนข้าง ยาวเหมือนกันครับเพราะว่าเราอยากจะ make sure ฮะที่ไหนที่ไหนที่เราจะไปเปิด
ค่ะ
ร้านต้องสำเร็จ
อืม
เพราะว่าลงทุน 4-5 ล้าน
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ลงทุนแบบเล่นๆนะ <laughs> ใช่ไหมฮะเราก็มีแบบมีความรับผิดชอบกับเจ้าของ
ค่ะ
บริษัทด้วยฮะเพราะฉะนั้นเวลาไป study นะฮะ location ต้องแบบ the best เลยฮะ
อืม
ต้องอยู่ถ้าเป็นไปได้อะเราอยากได้ข้างหน้าที่แบบมีประตูกับ outside outdoor ด้วยครับเพื่อลูกค้าแบบไม่จำเป็นที่จะรอเวลาที่ห้างเปิด
อื
ถึงจะเข้ามา
ม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราต้องการมีประตูของเราเพื่อแบบเราเปิดตั้งแต่6โมงเช้าเพราะว่า
ค่ะ
เราก็เน้นเรื่อง breakfast ด้วยอาหารตอนเช้า
ค่ะ
กาแฟกับเบเกิลเป็นอาหารเรื่องตอนอาหารตอนเช้า เพราะฉะนั้นเรื่อง location เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราก็แบบ study ก่อนที่จะเปิดร้านหนึ่งฮะใช้เวลาประมาณ 3 เดือน เราก็จะแบบจะ
อืม
study แบบ environment ทั้งหมดเลย ในพื้นที่รัศมีlet's say เดินประมาณ 5 นาทีถึง 5 นาทีมี residential มีตึกออฟฟิศกี่ตึก มีตึกแบบ residential กี่ตึก มีโรงพยาบาล มีโรงเรียน มีอะไรอย่างเนี้ย
มีคนที่จะเดินมาทานอาหารเช้า breakfast ในช่วงเช้าๆแบบนี้ได้
ใช่ ใช่ เราก็ต้อง study หมดเลยครับเพื่อแบบโอเค location นี้ เปิดได้ เพราะว่าเรากำหนดมันจะได้คนประมาณกี่คน
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าเรื่องทำเลที่มีความสำคัญนี่เห็นบอกว่าเวลาที่จะไปเปิดในห้างสรรพสินค้าแต่ละทีนี่ไม่ได้มองว่า
นะฮะ
Starbucks เป็นคู่แข่งแต่ว่าเราก็ต้องมีส่วนในการที่จะแย่งชิงพื้นที่ทำเลเหมือนกัน
จริงๆเรา ผมชอบ Starbucks ฮะแล้วก็
ค่ะ
เวลาเปิดติดกับ Starbucks ผมก็ชอบ เพราะว่ามันดูมัน
ค่ะ
complement each other นะฮะ
ค่ะ
เรามองมันผมไม่ได้มองเป็นคู่แข่ง ด้านธุรกิจ ผมมองเป็นคู่แข่งด้าน location มากกว่า นะฮะเวลาเราไปใครจะไปก่อน
อืม อ่า
นะฮะเวลามีที่จะเปิดใหม่ฮะเป็นห้างหรือเป็นอะไรเงี้ย เราก็ต้องรีบไปเปิด แต่ ในความคิดของเจ้าของสมัย 16 ปีที่แล้วเจ้าของไม่คิดถึงเรา
ค่ะ อืม
นะฮะเราก็ต้องสร้างแบรนด์ต้องสร้างแบรนด์ awareness
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ตอนนี้วันนี้เจ้าของจะเปิดที่ไหนฮะเขาจะมาติดต่อกับเรา เขาจะติดต่อกับ
อืม
Starbucks ด้วยแต่ใครที่จะไปคนแรกหรืออาจจะแบบอยากได้สองเพราะว่ามันเป็น
อืม
magnet เลยฮะ
ค่ะที่จะดึงคนมาเลย
มันแบรนด์เริ่มเป็น magnet แล้วที่จะดึงคนเข้ามา
ค่ะ อืม
ลูกค้าก็แบบถ้าเป็นตึกออฟฟิศที่คนก็ชอบมี Starbucks มีโอ บองแปงโอ้ ได้หมดเลยฮะ
ค่ะ
ชอบมาก
ค่ะ
ก็เจ้าของจะได้ประโยชน์
ค่ะ
ใช่ไหม
พอพูดถึงการขยายธุรกิจแบบนี้การวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดหรือว่าไม้เด็ดการตลาดในเรื่องของการตั้งทำเลแล้วก็ในส่วนของเรื่องสินค้าเนี่ยไม่น่าห่วงแล้วถามคุณนาดิมด้วยค่ะว่า ในเรื่องของการทำการส่งเสริมการขายหรือโปรโมชั่นต่างๆที่จะ ดึงให้คนเข้ามาในร้านเนี่ยค่ะมีการวางแผนอะไรยังไงบ้างคะ
นี่ทุกวันนี้ตอนนี้จริงๆ Au Bon Pain ไม่ใช่แบรนด์ที่ mass ไม่จำเป็นที่จะไปโฆษณาในทีวีหรืออะไรเนี้ยใช่ไหมครับเพราะว่ามันมี niche market ลูกค้าของเรามันเป็น B บวก A
ค่ะ
นะฮะ เราเน้นมันมีหลาย category ฮะห้างแน่นอนอ่ะเราต้องเปิด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะโรงพยาบาลเราก็เปิด residential area ที่มีคนแบบอยู่ในที่นู่นเหมือนที่ซอยสุขุมวิทซอย7 Ambassador หรือในซอย 24 ที่เราไปเปิดในโรงแรมเดวิสเลยฮะอันนี้แหละ
อืมค่ะ
อันนี้ก็ชอบมันต้องมอง category ที่เราจะไปเปิดที่ไหนบ้างฮะ
อืม
นะฮะเพื่อจะถึง now promotion ที่สำคัญ marketing อะหน้าที่ของเขาอะที่จะออกเพราะว่าลูกค้าที่เป็นแฟนของโอบองแปง
ค่ะ
ถ้ามากินทุกวันมาเจอเมนูเดิมฮะเขาก็จะเริ่มเบื่อ
ค่ะ
ยิ่งแบบคนไทยอ่ะคนไทยก็ที่เบื่ออยากได้อะไรใหม่ตลอด
ขี้เบื่อด้วย ค่ะท้ายนี้อยากให้คุณนาดีมาค่ะช่วยสรุปไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์โอปองแปงกันนิดหนึ่งว่าทำยังไงที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตแล้วก็ success ได้อย่างในปัจจุบันนะคะ
จริงๆมันทุกอย่างอยู่ที่ฝ่ายบริหารด้วยใช่ไหมฮะถ้าเรา plan ถูกต้องครับเพราะว่า มันไม่มีในโลกไม่มีแบรนด์ที่ไม่ดี แต่ถ้าทีมบริหารทีม Executive บริหารไม่ดีก็แบรนด์ไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้อง plan ล่วงหน้าดีๆ เราต้องทำ research ที่ถูกต้อง เราต้องรู้จักลูกค้าของเรามาก ๆ เลยฮะ แล้วรู้จักลูกน้องของเราด้วยฮะทั้งสองฝ่ายเลยฮะก็สิ้นปีเราจะได้ประมาณ60
อืม
สาขา นะฮะ
อืม
สำหรับยอดขายผมขออนุญาตยังไม่บอกฮะ
โอเคเก็บไว้ให้ลุ้นกันต่อไป
ครับครับผม
โอเคค่ะและนี่นะคะก็คือไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์โอปองแปงนะคะท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้บริหารของแบรนด์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะได้เห็นคุณอาดิมนะคะผู้บริหารของแบรนด์ดังอย่างโอบองแปงเนี่ยพูดไทยอาจจะไม่ค่อยชัดนิดหน่อยก็อย่าตกใจนะคะเพราะว่าทางคุณผู้บริหารเขาเนี่ยก็เป็นหนุ่มชาวเลบานอนค่ะแล้วก็อยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วด้วย อย่างที่เขาบอกไปนะคะว่ากลยุทธ์การตลาดของแบรนด์นี้เนี่ยก็จะเห็นได้ในเรื่องของการวางคอนเซปต์ของแบรนด์การวางคอนเซปต์ของธุรกิจให้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็ตรงต่อกลุ่มเป้าหมายเขาบอกว่าธุรกิจของเขาเนี่ยจะเป็นในแบบ niche market นะคะก็จะเน้นเฉพาะลูกค้าเฉพาะกลุ่มแล้วก็กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นระดับ B บวกถึง A ขึ้นไปคือง่ายๆว่าก็ต้องมีกำลังซื้อสูงเหมือนกันแล้วก็สินค้าแต่ละอย่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่ออกแนวพรีเมียมนะคะเป็นเบเกอรี่เป็นเครื่องดื่มต่างๆที่เน้นในแบบ healthy แล้วก็มีคุณภาพแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะคะก็ต้องดูกันแล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์การตลาดในด้านต่างๆเนี่ยเขาก็ย้ำอย่างแน่นหนักเลยนะคะว่าในเรื่องของ พฤติกรรมของผู้บริโภคการทำ research ปีละ 2-3 ครั้งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะสำหรับธุรกิจของเขาเพราะว่าการที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคได้อย่างชัดเจนเนี่ยนี่คือที่มาของเป้าหมายทั้งในเรื่องของมูลค่าทางธุรกิจมูลค่าทางการตลาดแล้วก็รวมไปถึงยอดขายที่เขาตั้งเอาไว้ด้วยค่ะว่าในปีนี้เนี่ยก็จะทำ ยอดขายให้ได้เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็รวมไปถึงการเพิ่มสาขาให้ได้อีก4สาขารวมเป็น60สาขาในปีนี้นั่นเองค่ะและนี่นะคะก็คือกลยุทธ์ทางการตลาดไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ดังอย่างโอบองแปงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะทอยจอยและทีมงานนะคะคงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะชมรายการของเราย้อนหลังนะคะก็สามารถ search ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ search หาคำว่า nationbizconnect ค่ะส่วนคราวหน้าห้ามพลาดนะคะทอยจอยค่ะยังคงมีเรื่องราวของกลยุทธ์ทางการตลาดของแต่ละแบรนด์ดังๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ